สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องตอนนี้ฟ้าพารวยอยู่บ้านของแม่แป้นเด้อค่ะ มาตามเอาสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะแม่แป้นเพิ่นมีสูตรหวยคำนวณเด้อค่ะ ก็เลยสิเอามาฝาก FC เด้อค่ะ ในงวดวันที่1กันยา2565เด้อค่ะ เพราะว่างวดที่แล้ว ชุดหวยคำนวณของแม่แป้นกับเขาเด้อค่ะ38 83เด้อค่ะ ก็เลยสิเอามาฝากมาตอน FC เด้อค่ะงวดนี้ ว่าแม่แป้นเพิ่นคำนวณออกมาได้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชุดเลขคำนวณนี่ก็เลขอาจจะมีหลายคู่แน่ก็บ่ว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นเลขคำนวณเฮาบ่สามารถสิฮู้ได้เนาะค่ะว่าเลขมันสิออกตัวใด อันนี้คือวิวบรรยากาศของบ้านแม่แป้นเด้อค่ะ ไปถามแม่แป้นนำกันว่าแม่แป้นได้ตัวใด สวัสดีค่ะแม่แป้น
สวัสดีค่ะ FC ทั้งหลาย
จ้ามื้อนี้พา FC มาเอาแนวทาง สูตรหวยคำนวณกับแม่แป้นเนาะค่ะ
จ้ะสูตรขวหวยคำนวณของแม่แป้นมันก็อาจจะมีหลายตัวอยู่เด้อจ้าเพราะว่ามันเป็นหวยคำนวณเราก็บ่สามารถสิว่ามันตัวใดมันสิออกได้แม่แป้นก็บ่รู้จักคือกันแต่ว่าแม่แป้นก็เฮ็ดไปแต่ว่ามันก็เข้าเด้ค่ะ
จ้า
มันเลขวิ่งงวดนี้มันมี2 7 9บัดนี้เราก็มาจับคู่มันก็ได้
ค่ะแม่ ได้จักคู่ยาย
มันได้1 2 3 4มันได้12ชุดชุดเต็มมัน
ชุดใหญ่บ่ยายคะ
ชุดใหญ่แต่ว่าชุดสำรองเรามีอยู่เก้าชุดเด้อค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ให้พวกกัน FC เราไปพิจารณาเอาว่าตัวใดมันเป็นตาซื้อตัวใดบ่เป็นตาซื้อก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง
เนาะ
ว่าตัวใดมักตัวใดชอบก็คันพอกลับก็กลับเอาเด้อค่ะ
จ้าแม่
ครับนี่ของแม่แป้นล่ะนี่
เดี๋ยวสิถามแม่ก่อนว่างวดที่แล้วน่ะนะ
งวดที่แล้วบ่
เอา งวดที่แล้วให้ FC เบิ่งแหน่
งวดที่แล้วอัน
เออ
นี่งวดที่แล้วของแม่แป้นเด้อค่ะนี่งวดที่แล้วก็วิ่งหาวิ่ง0กับ5แต่ว่าหามาเป็นหลักร้อยบัดนี้มันก็เลยเข้า38แต่ว่าชุดแม่แป้นเน้นนี่มันบ่เข้าค่ะมันมาเข้าชุดพี่นี่มันมาเข้าชุด10 1 2 3 4 3 4 32 นี่
อันนี้เป็นชุดใหญ่เนาะแม่เนาะ
มันเป็นชุดใหญ่อันนี้แม่เน้นชุดก่อนเด้อค่ะนี่
อันที่เพิ่นวงกลมไว้คือเพิ่นเน้นชุดที่แล้วชุดที่ผ่านมาเนาะมันบ่
ชุดที่แล้วมันบ่เข้ามันมาเข้าตรงนี้ที่มันมาเข้า
มันเข้าตัวที่เพิ่นบ่เน้นเนาะค่ะพี่น้อง
จ้ะ
เลข38ชุดใหญ่เพิ่นก็เข้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเกิดพิจารณาชุดใหญ่เบิ่งเนาะ ถ้าไผมีเลขอีหยังมาเบิ่งว่ามันชนกันกับเลขของเพิ่นตัวใดเฮาก็จั่งอัน
จังจับไปซื้อไปพิจารณาเอาหาเลือก
เลือกซื้อเอาเนาะ จ้า
ซื้อลอตเตอรี่ใบจับใบลอตเตอรี่นะคะ
เฮาก็บ่รู้สามารถที่รู้ได้เนาะว่าเลขมันสิออกตัวใด
บ่รู้จัก จ้ะ
โอ้งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งมันก็บ่เข้าเนาะยายเนาะ
มันเป็นหลักร้อย
เลขหามไปอยู่หลักร้อยเนาะ ก็บ่เป็นหยังถือว่าชุดใหญ่มันก็เข้าของยายอยู่38เฮาก็บ่ได้กลับ
มันก็เข้าไปเรื่อยๆแหละค่ะแต่ว่าเราบ่สามารถที่ว่าสิจับคู่ติดตลอด
ค่ะยายได้ยายหมานบ่งวดว่างหันว่าซั่น
ก็พอได้ใช้พอได้กินได้ทานนั่นล่ะ
38หรือเลขตัวใดยายถูก
ยายซื้อ3ซื้อ83ยายกลับเอานี่ซื้อตัวนี้ยายก็กลับเอา
กลับเอาเนาะ ยายซื้อชุดเต็มของยายเลยแม่นบ่
จ้ะ
อืม
ยายก็กลับว่า38มันก็มีกลับอยู่แล้วบัดนี้ยายก็เลยกลับเอาแต่ว่า
ค่ะ
ถ้ายายสิกลับให้ก็มันก็สิหลายโตนะ
ค่ะค่ะ
ก็ไปกลับเอา
ค่ะ อันนี้คือชุดเต็มของยายเด้อค่ะ ของงวดที่แล้วเด้อค่ะ ชุดเต็มของยายงวดที่แล้วยายเฮ็ดมาเป็น38แต่เลขมาออก83แต่ว่าถ้าไผมีงบประมาณหลายก็กลับเอาได้เด้อค่ะ พี่น้องคะ ยายก็ว่ายายก็ถูกอยู่งวดที่ผ่านมายายก็กลับเอาเนาะค่ะยายก็ซื้อชุดเต็มของยายนี่ล่ะค่ะ อัน บัดทีนี้เราสิให้เบิ่งของงวดนี้เด้อค่ะ พี่น้องงวดวันที่1กันยาเนาะยายเนาะ
จ้ะ
งวดวันที่1กันยา 2565
งวดวันที่1กันยา
จ้ะ
แม่ก็วิ่ง2 7 9ได้จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่านี่เป็นชุดใหญ่ ยายก็อยากให้ซื้อชุดใหญ่นี่ล่ะเพราะมันติด2ติด7ติด9
ส่วนมากชุดใหญ่มันสิเข้าเนาะยายเนาะ
มันสิเข้าแต่ว่าคันผู้ใดว่าเออสมควรกลับก็กลับเอาได้จ้ะ
ค่ะ
ชุดใหญ่นี่แต่ว่าก็มีชุดสำรองอยู่นี่ชุดสำรองนี่
ค่ะ ค่ะยาย
นี่เป็นชุดสำรอง
ค่ะ
นี่ล่ะยายก็บ่รู้คือกันว่ามันสิออกบ่ออกยายก็
ไผสิไปรู้เนาะว่าออกเลขออกตัวใด
เลขคำนวณของยายแต่ว่ามันก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่
จ้า
แต่เราก็บ่สามารถที่ว่าสิไปจับคู่ตัวใดมันสิออกได้หั้นนะ
ค่ะเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นี่คือชุดเต็มของแม่แป้นเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ไปเสี่ยงโชคนำกันเด้อเฮางวดนี้วันที่1กันยายน2565ชุดเต็มของยาย2
อืม อะ
4 6 8 12ชุดนะคะชุดใหญ่เพิ่นทั้งเทิงเด้อค่ะชุดสำรองเพิ่นก็มีให้อยู่9ชุดแล้วทีนี้ชุดสำรองก็เน้นให้ที่63 53ซะเนาะยายเนาะอีกตัวหนึงเนาะ
จ้ะจ้ะ
มันก็เข้ากับเลขดังเขาอีกแล้วบัดทีนี้
อืม
เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องบัดนี้53 63 63ก็บ่ดังปานใดเนาะ
คัน 63ก็บ่ดังปานใด
เฮาซื้อ 63นี่ล่ะเพราะว่า53มันดังแรงว่าซั่น <laughs> แล้วทีนี้ชุดเทิงๆเพิ่นให้เน้นให้ที่52กับ93พี่น้องเอ้าพิจารณาเบิ่งนำกันเลขแม่แป้นนี่ก็บ่แน่เด้อค่ะงวดนี้อาจสิมาของเพิ่นเด้อส่วนมากมันสิเป็นบนหรือล่างยายเลข
มันก็เป็นบนมากกว่าอยู่ดอกเป็นมากกว่าล่างอยู่
ส่วนมากมันสิมาบนเนาะ
จ้ะ
เลขของยายส่วนมากสิมาบนเอาบ่แถมเลข3ตัวบ่เลข3ตัวอันคำนวณได้ออกมาอยู่บ่
โอ๊ยแม่บ่ได้เฮ็ดเลขสามตัวจักเที่ย
อ๋อเฮ็ดแต่เลข2 ตัวเนาะ
อืม
เลขวิ่งเพิ่นมี2 7 9เด้อพี่น้องแต่ถ้าไผสามารถ เอาเลขหลักของยายนี่เลข279ไปจับคู่ใส่เลขของเจ้าของก็ได้เด้อค่ะ ถ้าไผมีเลขของเจ้าของอยู่ไปจับคู่ใส่กันหาบ่มักโตที่ว่ายาย
แต่สองงวดผ่านมาแม่ก็บ่คิดว่ามันสิมาออกเลขวิ่งเนาะ
มันกอดข้อกันมาบ่
งวดมันกอดข้อกันงวดก็ได้9กับ4งวดที่ผ่านมาก็ได้3กับ8แม่ก็บ่คิดว่ามันสิมานำกัน
เอ้า ใส่ยายเลข3กับ8เอามาให้เบิ่งแหน่
เลขวิ่งบ่
คือ อันนี้คือเป็น0กับ5แหม
เลขวิ่ง แต่ผุนแต่งวดผุนมามันก็ได้
ที่ว่าเฮ็ดได้3กับ8น่ะนะ
ใส่นะสมมุติเล่มนั่นแหละ
สมมุติหน่อยยายบ่ สมมุติหน่อยที่ยายมีเพิ่นจะมีหลายอันเล่มอยู่เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นคำนวณเองซื้อเอง ส่วนมากบ่ค่อยซื้อเลขไผซื้อแต่เลขเจ้าของ
นี่งวดมันออก นี่มันเลขวิ่งมันสิเป็นแบบนี้นี่4 4กับ9บัดงวดผ่านมามันสิเป็น3กับ8นี่เลขวิ่ง งวดนี้มันเป็นได้มันได้2กับ7นี่เก้ากับไม้นี่มัน
อ๋องวดนี้ก็ออกมาได้2กับ7
แม่น
แล้วชุดนี้คือได้มันเป็น7อ๋อ เออแม่นล่ะเพิ่มมาเลขเก้าเนาะ
แม่น2กับ7เอ๊ะทางไหนนะ
มันอยู่ในเล่มน้อยๆของยายแหมยายให้เบิ่งเมื่อวาน
เออเล่มนี้ก็มีคือกัน
อ๋อ มีหลายเล่มอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าเราต้องคำนวณเนาะค่ะต้องมีสมุดหลายเล่ม <laughs> เว้าหัวนัวหัวม่วนกันไปแล้วพี่น้องเราก็บ่ซีเรียสหลายทั้งสองก็เป็นเพียงแนวทาง เพื่อให้พี่น้องไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องคะเสี่ยงโชคนำกันบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อเล่นตาม
นี่วิ่งงวดนี้
งบประมาณเล่นตามเงินเฮาเด้อพี่น้องอย่าไปหาอันลงทุนหลายหมดเงินหลาย ลำบากเจ้าของเด้อค่ะ เลขวิ่งยายงวดที่ผ่านมา938มันมา38มันกอดคอกันมาแล้วงวดนี้เนาะยายมันมาที่นี่ตัวนี้279ค่ะพี่น้องคะ มันมา
279
279เลยที่นี่ ยายว่ามันสิกอดคอกันมาอีกบ่แกว่าบ่คิดว่าบ่มานำกันว่าซั่น
นี่เอาตรงนี้ให้เพิ่นเบิ่งแล้วนี่
พี่น้อง
นี่ FC มันมา
ตัวนี้บ่ที่ยายคำนวณออกมาได้
จ้ะนี่
ค่ะ927เนาะ
เป็นเลขวิ่ง
เลขวิ่งของยายยายคำนวณออกมาเด้อค่ะเป็นสูตรของยายเอง เอายายจับให้ FC แคปหน้าจอไว้เนี่ย เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องไปหาเสี่ยงโชคนำกันเด้องวดวันที่1กันยายน 2565
เอาให้เฮงๆสุกคนเด้อค่ะเด้อ
เฮงๆมันๆเด้อยายเนาะ
เฮงๆมันๆเป๊ะๆนั่นล่ะ
ค่ะอันยายเป็นเพียงสูตรหวยคำนวณมีความฝันแถมอยู่บ่ยาย
ยายก็ฝันได้เนี่ยเนาะสามกล่องมีแต่กล่องใหญ่ๆยาวๆแหมมันสิถูกมันสิบ่ถูก
เนื้อ 3กล่อง
อันนี้ บ้านเลขที่ที่เพิ่นวางเนี่ยไว้หั่นเป็นบ้านเลขที่128
128
แม่น
พ่อยายเฮ็ดเลขชุดนี้แล้วยายก็ฝันเนาะ
จ้ะ
ฝันต่องวดบ่
ฝันต่องวดเลย
ความแถมความฝันยายไปนำเด้อค่ะยายฝันต่องวดว่า ไปได้เนื้อสามกอง
ไปเห็นเนื้ออยู่บ้านเลขที่128นั่นสามกองบักใหญ่
ไปเห็น เอาแถมเลขตัวนี้ไปนำเด้อค่ะ 128
แถม เอาแถมให้พร้อมเนาะเลขสามตัวเนาะ
จ้ะ ความฝัน128
เลขฝันยาย
เอาแถมความฝันเนาะยายเนาะ
ยายไปฝันเห็นบ้านเลขที่128นี่แหละก็จะว่างเนี่ยไว้สามกล่องบักใหญ่เลย
อืม
แต่ว่า FC สิตีตัวใดก็ตีเอาแต่ว่าวันยายตีแต่ว่าเลขที่เพิ่น
ค่ะบ้านเลขที่128เราสามารถไอ้หมุนซื้อได้เนาะยายเนาะเป็นสองตัวเนาะสองตัวกับ
จ้ะ เป็นสามตัวหกตัว
ซื้อสองตัวตัดซื้อสองตัวนํเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อความบ่ประมาทเนาะหกประตูเขาก็เฮ็ดไปเนาะค่ะ
จ้ะ
128ถือว่าสวยนะคะ โอ้ยยายคักอยู่มักอยู่ได้นี่
อืม
เอาพี่น้องสุกๆมันๆเด้อคลิปนี้
แคปหน้าจอได้อจ้ะเด้อ
จ้า
มันมันๆลำๆรวยๆสบสุขุสุขคน
ค่ะยายขอบคุณยายหลาย ๆ เด้อที่แบ่งปันแนวทางความฝันกับสูตรคำนวณเนาะค่ะยาย
จ้า
ขอบคุณค่ะยาย
จ้า
ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าพารวยในเด้อจะได้มีกำลังใจไปตามเอาแนวทางให้ FC เด้อค่ะ
ว่านั่นน่ะแม่เอาแต่
คลิปนี้ฟ้าพารวยกับขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ